ก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับโอ้โหท่านผู้ชม
Okay.
เกมนี้เขาก็ได้อัปเดตตัวไอตัวละครใหม่มาอยู่ในโหมดนารูโตะเว้ยเฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยชื่อว่าเพนอ่าตอนนี้เราเปิดคลิปแบบไปที่แปลกตาเว้ยอืมก็บ้านผมเองอืมที่ซ้อมที่ซ้อมซ้อมมวยอืมของผมเองหยอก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 คือเป็นเป็นของส่วนรวมนะเออนอกเรื่องเยอะละเป็นตัวอัปเดตเข้ามาใหม่ครับดูอืมท่าวิ่ง
Nope.
ดูหน้าเสียก่อนดูหน้าเสียก่อนโอ้โหโคตรเท่ซะเป็นคนที่แบบรอตัวนี้มานานมากเอาเลยไปดู skill กันเลยโอเคเอาละ skill แรกเป็นการ ปล่อยลำแสงอ่าเป็นไงเป็นไงปล่อยลำแสงอะตีก็ หนึ่งจุดสี่ เหมือนธรรมดาทั่วไปนะครับผมอ่าเราไปดู skill สองกันเลย skill สอง เป็นการแยกละ มันเขียนในนี้หก จะแยกอ่ะอ๋อรวมมาด้วยรวมมาด้วย เป็นหกนะเป็นหกเป็นหก แล้วถ้าสาม อืม คล้ายๆระเบิดอ่ะเดี๋ยวดูนะ ระเบิดตัวระเบิดตัวดูดู อืม damage ถือว่าแรงใช้ได้จัดจ้านในย่านนี้เลยอ่า ห้าสี่ครับ เป็นการสมมติ ศัตรูใกล้ตาย ดึงมาบีบคอแล้วผมจะสอน combo ครับโอเคมามาเรามาสอน combo กันดีกว่า combo นะครับคือการ กระชากคอมา แล้วก็ท่าสอง แล้วก็เตรียมกดท่าสามรอแล้วครับ มันจะระเบิดแบบนี้แล้วมันพุ่งนู่นเราก็ใช้ท่าหนึ่ง นั่นไง เอาไม่ตายเข้าไปซ้ำ เป็น combo แบบ ง่ายๆ basic เลยครับ ulti มาโอเคเดี๋ยวเรามารอดู การแปลงร่างของเพนนะครับ
A few moments later.
โอเคมาหลอดแดงเราเต็มละ เราจะมาโชว์แบบ การแปลงร่างเว้ยดูดูดู เอ้ยโคตรเท่เลยโหทอไหลอ่อยอ่อยเท่นะเท่อยู่เนี่ยดูดิอือหือ โอเคท่าแรก ก็น่าจะเป็นระเบิดตัวแต่แรงขึ้นกว่าเดิม ห้าสิบสี่เมื่อกี้สี่สิบสามจำไม่ผิด โอ้กระเด็นไกลอะโคตรไทยเลยท่าสองเป็นการเรียกนกนกยักษ์ออกมา ดูดูดู โอ้บุ้มมันเป็นระเบิด คล้ายๆระเบิดกับระเบิดแหละแล้วถ้าเอ้ยต้องใช้ท่าสี่ก่อนท่าสี่เป็นการ ดึงมาแล้วก็ให้ลมเหมือนเหมือนสี่กับสองนะเออ แต่ไม่ใช่หกกว่า อันติโคตรอลังการเลยครับดูไว้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหขึ้นไปแล้วสองตัวสามตัว ตาย จุบจุบ ไม่ตายเหรอไม่ตายวะ ยังไม่ตายซ้ำ ไอ้ไม่โดน ลงมา ตายครับผมโอ้โหเราไปดูกัน ในเกมอีกทีนะครับไปเลย
Two thousand years later.
โอเคครับพี่น้องเว้ยเราเราเข้ามาอยู่เฮ้ยเฮ้ยเราเข้ามาอยู่ในเกมนี้แล้วเว้ย อ่ามาเล่นกับออนไลน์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  ผมได้ฝึกตัวนี้มาอย่างชำนาญเชฟบอยเวียพอยเฮ้ยดึงไม่โดนดึงไม่โดน ลมเลยหนู ลมเลยหนูเอ้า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 มัวแล้ว skill ระเบิดรอเลยหนู ระเบิดรอวูเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ไงเขาแยกร่างเราเขาแยกร่างเว้ยเราเฟี้ยวกว่าแยกร่างอ่ะ เฟี้ยวเห็นเห็นเลยหนู เฮ้ยมาแล้ววะ อ่าจับคอมาเนี่ย เอาตายตายตายหนึ่งเสร็จหนึ่งเคี้ยวได้สามารถเล็งได้นะครับดูดูผิวโอ้โหแม่นเกินโอ้โหมันหมดยุคโซโลแล้วไอ้หนู
Okay.
หมดยุคโซโลแล้ว เอานี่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  ระเบิดตัวตายระเบิดตัวหน่อย ปั๊ม โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยสายตาสายตา ขอยิงตัวอะไรคูริลินโอโดคาโบโดคาโบ เฮ้ยโดนใครรัดวะ ไม่ไหวหน้าไม่ไหวหน้ามาละวะ เอาตัวฟรีเราของชอบเลยครับพี่น้องครับตัวฟรีเราของชอบเลยครับพี่น้องครับเฮ้ย ว้าว อุ้ยไม่โดนเว้ยมานี่ดิ ตายซะ ตายเลยตายเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยฮี่ นี่โมเซียนเหรอโมเซียนเหรอ เจอหน่อยอะระเบิดหน่อยหนู เจอหน่อยมาระเบิดอะเออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงตัวใหม่ ไอ้ ไม่โดนวะไม่โดนวะไม่โดนวะ เฮ้ยนั่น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 เราจะฆ่าวะนี่นี่ นี่จับคอหน่อย โดนคอมโบหน่อยไหมล่ะโดนคอมโบหน่อยอะไรหนูโดนคอมโบหน่อยไหม มีคนใช้เพนเหมือนเราวะมีคนใช้เพนเหมือนเรา อุ้ยไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ ไม่จะตายเราก็จะตายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนเฮ้ยตบบอลเล่เหรอ ขาทุ่ม เฮ้ยเฮ้ยจุ เฮ้ยจุ ไม่น่าห้าวเลย โอเคคำพี่น้องเมื่อกี้ห้าวเป้งไปหน่อย ขอจับคอหน่อยแล้วรอ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นอุปสรรคแปลงร่างเลยกัน เอ่อโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเฟี้ยวเลยขอแบบเล็งตัวดีๆหน่อยอีนะ แขนแขนแขนตายตายตายป่ะตายป่ะ ตายป่ะอู้ระเบิดตัวแรงระเบิดตัวแรง ระเบิดตัวแรงระเบิดตัวแรงถ้าดูใกล้ๆจะตาย โอ้ลงลงลงกระถายยันลงกระถายยัน ลงกลางวงกันหนูลงกลางวงกันหนู เอาไอ้รอกันเลยแล้วกัน โอ้เสียงมันปวดขี้เลย อ๋อมีใครตายบ้างวะเขาน่าจะเก็บพินกันละเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ สวยสวย สวยสวยสวย เกินเกินเฮ้ยเกินล้านอะล้านเกินเกินเกิน อู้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 โหหมดเซียนเฮียหมดเซียนเออลืมบอกราคาไปเว้ย ตัวนี้ราคาอยู่ที่สอง สองพันแปดอ่าสองพันแปดนะพี่น้องน้อง ราคาไม่เจ็บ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 แต่เก็บนานอืมไม่เจ็บแต่เก็บนานมานี่เลยคุณลินไหนใช้ยาลามพันเงาไม่ถึงกับพันหรอกเฮ้ยรูมใหญ่ปะรูม โอ้โหโคตรกว้างเลย ช้าหน่อยแล้วกัน ไม่โดน ระเบิดตัวหน่อยแล้วกันระเบิดตัวหน่อยแล้วกันระเบิดตัวหน่อยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย หัวเมงหัวเมง เฮ้ยมานี่ดิ ไม่มาเลย เอ้ยมาเอ้ยขาเฮ้ยเฮียอยู่ดีก็ตาย โอ้โหมาดิมาดิ มาดิก็เหมือนเท่อะเหมือนเท่อะ ช้าเลยหนู กำพอหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเกินว่ะคิดว่าหมดเสียแล้วมึงเท่เหรอ ก้าวหางยังสู้มาได้หนู นับภาษาเอาหมดเวลาก่อนแค่ชนะล่อมล่อมครับ ล่อมล่อมครับบอกอีกเกมได้หนู
Seventy-five years later.
ชาร์จเลยมาถึงชาร์จเลยนั่นเปิดก่อนเว้ยเฮ้ยขาทุ่มปะ ขาทุ่มเฮ้ยอีกเกมเลยนะ มาได้จับคอหน่อย อืมอืม อืม อืมอืมจะขโมยหน่อยมันไง เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยหลังได้หลังได้อุ้ย ชี้บอกร่างปลอม แมวหน้าร่างปลอมอะแมวหน้าร่างปลอมอะ ไม่เลย ไม่เลยมีอะไรคิดถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเสียบ อ๋อฮะอ๋อฮะมาดิ ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย อิจิโกะอิจิโกะอิจิโกะหนูอิจิโกะ อิจิโกะละเฮ้ยไม่ ไม่นอนวะมันไม่ได้เดือดขนาดวะ เรารอ skill ดีก่อนรัดได้วะรัดได้วะ มานี่ สวย รัดด้วยรัดมาดิโอ้โหรอรอต้องนานกว่าจะมา นี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้วมา ไอ้หนูไปเลยหนูหนูหนูไปเลยหนูหนูหนูไปเลยหนู มาดิหนูมาดิหนู อ่าเอ้ยเอ้ย มารอรอรอรัดรอรัด ชาร์จรอเลยหนู ช่วยเพื่อนบ้าง เฮ้ย ไม่ได้เอารอ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงโอ้โหโดนบล็อกหมดแล้วเมื่อกี้เก็บโดนเนตรวงแหวนกินเนตรวงแหวน นี่เป็นไงล่ะ นี่ไงตีฟรีไงเลย ตีฟรีเลยมานี่ดู เฮ้ยตัวปลอม มานี่ไปไหนไปไหน โอ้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  อีโกะอ่ะ นี่ไปกิน คาทูมเหรอคาทูมเหรอ โอ้เคาน์เตอร์ช็อต เฮ้ย เคาน์เตอร์ช็อตนะเป็นไงละแปลงร่างไปเลยไงเป็นแปลงร่างไปเลยไงมาดิมาดิมาดิไปรอละ เดี๋ยวรอละเดี๋ยวรอละ เดี๋ยวใช่ มานี่เลย โอ้โห หนึ่งที่ เออ เฮ้ยเฮ้ย อลังการเกินไปละอลังการอลังการเกินไปละ อลังการเกินไปละไม่ชอบเข้าใจไหมไม่ชอบ ไอ้เหี้ยโดนปรับวะ ไม่ไม่โดนหรือไม่โดน นี่เล่นของเขาไว้เล่นของ อุ้ยเอ้ยเจ็บเหมือนกันนะรอเจ็บเหมือนกันนะรอ ขอดึงสักคนอิจิโกะนี่แหละ สวยเลย สวยเลยหนู ซอยเลยพ่อหนุ่มซอยเลยพ่อหนุ่ม ซอยเลยพ่อหนุ่มเชี่ย เก็บมาไหน บังอาจทำเพนผู้นี้ไม่ไหวแล้วอะไรมันตกค้างวะ เฮ้ย ตายไม่ตายมาดิขอก่อนนะ ขอโบหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเกินวะเกินวะ เฮ้ยเฮ้ยเกินวะ เป็นไรรอเป็นไรชอบไหมล่ะที่แคบอ่ะน้อง ขึ้นสาบกระดงแล้วทรงพลังวะ นี่ไงโอ้โห sniper ดีๆนี่เองเฮ้ยไปไหน ไปไหนเฮ้ยเจอ combo อะไรหรออะไรหรอ เออโดนลุมโดนลุมให้โดนลุม นี่ไงนี่เขาเรียกว่า combo เองหนูอ่าระเบิดหน่อยไปสวยโอ้โหกระทะ บีบคอหน่อย ไม่เกินว่ะเกิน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  นี่ไงตายไปดิโอ้หนึ่งในตาละมาดิมาดิไปขาทุ่ม โอ้โอ้โอ้ต่อให้เลือดแค่นี้เลย แมวหน้าล่างหุ่นล่างเงาแมวนะ ชาร์จยิง อ่านี่เขา เฮ้ย ว่าแล้วมันยกกระทานทำไม ไม่ชนะเหรอโอ้คิวไปสิบเอ็ดตัว ไปต่ออีกเกมไม่รู้
Two weeks later.
ยื่นหนวดขาวเหรอมาเดินหนวดขาว ช้าเลยโอ้โห เปิดนี้ก็สวยดีหนูเปิดนี้ก็สวยดี เปิดนี้ก็สวยดี เปิดอย่างนี้ก็สวยดีไอ้หนูเปิดอย่างนี้ก็สวยดีไอ้ ถ้าตีมาตีมาทั้งหมดร่างปลอม เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิบล็อกไปก่อนเนี่ยเอาดิมาเลยมามาให้รู้ว่าใครเป็นจุนินโจนินเอ้ย จะตายเหรอ ขอก่อนละกันแทบเวอร์ตาย นี่ไงลูฟี่ เฮ้ยลูฟี่ ขอโทษลูฟี่ มาดิ ตาย <laughs> กระจอกเอ้ยพิกโกโลพิกโกโล ไปไหนเรามีเรื่องต้องคุยกัน ช้าเลยช้าเลยอู้อู้อู้ไม่เกี่ยวครับมันหมดยุคโซโลแล้วหนูเฮ้ย อะไรอะไรตายไปนาโตะในเรื่องสู้ไม่ได้ ในเกมอ่ะ หนูก็ต้องไม่ได้เหมือนกันอะไรวะ โซโลโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย หาวิธีขึ้นครับหาวิธีขึ้นครับ เย็ดเคแม่งโคตรเซียนเลย เอ้าโคตรเซียนเลยมาดิมาดิมาดิ มาดิกลัวที่ไหนล่ะโอ้โอ้กลัวกลัวกลัวที่ไหน
กกกลัวที่ไหน
เฮ้ย ไม่ยอมตายหรอกไอ้หนู มานี่ อู้อู้อู้เจ็บดิ เจ็บอืมทำอะไรวะกู ไม่ตายเหรอ ไอ้ที่แปลงร่างทันปะ โอ้โห มาดิ มาเออไม่มาวะไม่มาไม่มา อ่าขอจับคอหน่อยแล้วกัน ได้เวลาแปลงร่างไอ้หนู พี่ชอบจังเลยเวลาแปลงร่างอะไร มันทำให้ชุ่มชื้นลุ่มลื่นลื่นลื่นคอ อะไรโอ้พิกโลพิกโลอ่าฮะ โอ้ ระเบิดระเบิดพอดีเลย ระเบิดพอดีเลยอีหนู กระดุม โซโลไม่รอดหรอก ห้าสิบได้ดีเสร็จละเฮ้ย เฮ้ย อู้ รับพลังงานหน่อยไหม อู้หูอู้หู ไม่รอดหรอกโซโลไม่รอดก็คือไม่รอดดิเฮ้ยโคตรเฟี้ยวอะ โคตรเฟี้ยวอะน้องโคตรเฟี้ยวอะ โคตรเฟี้ยวครับ เนี่ยเลย อู้อู้อู้เฮียพรแปดสิบประกัน และแบบนี้เลยเจอ sniper หน่อยนี่ไง sniper ไอ้หนูแต่ไม่โดนเลย คิดถึงคิดถึงมาหาหน่อยไม่ได้หรอวะ ชาร์จรอเลย ชาร์จรอชาร์จรอเลยชาร์จรอเลยอู้ ขึ้นดับ อาคาวิ ไอ้ โอ้โหได้เวลาขึ้นเนี่ยโชว์กันขึ้นนะครับอ้าขึ้นมาได้เฮ้ย ซากุระเหรอ มานี่กอดคอหน่อย combo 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 ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยหนู ชาร์จเลยหนู เจ็บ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 ไปถึงหัวใจ อ้าว warp อยู่ที่เดิม นี่ไง sniper เป็นไงล่ะอ่ะ โยอิโยอิโต โยอิโตอิโตขอก่อนหน่อย อู้หูอู้หูอู้ เท่มากมั้งนะขอแปลงร่างเข้าซ้ายหนู ก่อนจบเกมนี้สวยดิ รีบใช้หมดเลยรีบใช้หมดจะได้ใช้ทีได้ สวยดิ ก็เท่เลยไอ้โอ้ก็เท่เลยตี อืมจบมึงก่อนไอ้เวรเลย ก็อยู่แล้วอ่ะ โหดเกิน ก็อยู่แล้วครับผมโหดเกิน
One hour later.
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพนทำต่อไปนะครับ โคตรหล่อเลย สองหมื่นแปดสมราคาไปสองหมื่นแปดสองหมื่นเฮ้ยสองพันแปดโอ้โหป่วยเก็บตังค์ได้ดูดิซื้อละตังค์เหลือแค่นี้บายครับทุกคนบาย